วันนี้ก็มาตัดนะคะ ตัดยอดอ้อยนะคะ อ้อยดำนี่ค่ะ คุณ FC ยอดอ้อยดำก็มีคนนะคะ มาขอซื้อไปปลูก50 บาทนะคะ50 บาท เนี่ยป้าอรกำลังตัดเป็นท่อนๆนะคะ ใส่กระสอบไปให้เขา เขาจะไปปลูกนะคะ คุณ FC เขาคงจะปลูกเหมือนมันนั่นแหละเนาะคิดว่าคงจะปลูกเหมือนหัวมันลำมัน นี่นะคะ อ้อยนี่ก็คายเลยพ่อแม่พี่น้อง คายมากเลย ยุงก็เยอะค่ำมาแล้ว นี่นะคะ ป้าอรก็ตัด แล้วก็จะใส่กระสอบนะคะ เนี่ย ส่วนที่ตอนจะใส่กระสอบ เราจะนำเอาไปปลูก ปลูกยังไงก็ขึ้นนะคะ คุณ FC อ้อยเนี่ย ป้าอรลองปลูกดูแล้วนะคะ เสียบปุ๊บนะคะรดน้ำครั้งเดียวก็คือออกเลยเนี่ย อ้อยเนี่ยปลูกง่ายที่สุดนะคะ เท่าที่จะปลูกได้เนี่ย ปลูกง่ายมาก ปอกกล้วยเนี่ยยังเข้าปากเนี่ยยังยากกว่านะครับ ยากกว่าปอกอ้อยเอ้ยปลูกอ้อยนี่อีก ตัดเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วก็ใส่กระสอบให้เขา ส่งถึงบ้านเลยนะคะ คุณ FC 50 บาท เขาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ วันนี้ก็มี2 ออเดอร์ ส่งตะไคร้ยามแลง แล้วก็ส่งอ้อยอีกนะคะ อ้อยเพื่อที่จะนำไปปลูก ก็เจ้าเดียวกันนะคะ คุณ FC เจ้าเดียวกัน ที่สั่งตะไคร้ป้าอรไปขายตามตลาดตอนเช้าเนาะก็ประมาณตี 2นะคะ ตี 2เขาก็ออกจากบ้าน นี่ค่ะคุณ FC ที่ป้าอรตัดมานะคะ นี่ค่ะลำอ้อย ก็ประมาณนี้เนาะ50 บาท ป้าอรซื้อกับเขามาก็ กระสอบหนึ่งก็100 บาทนะคะ ตั้งแต่แรกๆ เขาก็ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้แหละ ให้ป้าอรเนี่ย ป้าอรก็เอามาชำ ปลูกยังไงยังไงก็ขึ้นนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เนี่ย อ้อยเนี่ย ปลูกง่ายมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ขึ้นนะคะ เนี่ย ขึ้นหมดเลยเนี่ย เนี่ย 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 ยกมือขึ้นก็ได้ เดี๋ยวแม่บอกลา คันว่า 5 นาทีละ อ่ะ หนึ่ง สอง
อย่าดอก
นี่นะคะ โอ้ ขากระบอกเขา โอเค ก็โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ดูแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สองออเดอร์วันนี้มาพร้อมกันเลย ออเดอร์รัวๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ